สำหรับฝ้ายแล้วรางวัลของชีวิตมันไม่ใช่ มันไม่ใช่อันนี้ที่แท้จริง อันนี้มันก็คือแค่เป็นมันเป็นเป้าหมายเล็กๆในชีวิตแต่จริงๆแล้วอ่ะก็รางวัลของชีวิตที่แท้จริงอ่ะมันคือการได้ทำในสิ่งที่เรารักและการได้เป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ คือถ้าเราอยากทำอะไรอ่ะทำเลย แต่ไม่ลองก็ไม่รู้ว่าเราจะสามารถเป็นได้ไหมเราจะเป็นนักแข่งได้ไหมเราจะขี่เรือยืนได้ไหมเราจะอะไรต่างๆนานาที่เมื่อก่อนนี้ฝ้ายก็เคยสงสัยในตัวเองสุดท้ายแล้ววันนี้เราก็รู้ว่าถ้าเราพยายามมากพอเราก็ทำได้ค่ะ ถ้าเกิดเราอยากจะดีกว่านี้เราก็พยายามได้อีกชีวิตจะเจออะไรยากหรือง่าย อย่าบอกตัวเองว่าเราทำไม่ได้แน่เลย ร่างกายเราไม่แข็งแรงเราทำสิ่งนี้ไม่ได้หรอก ไม่ลองก็ไม่รู้นะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ ใช้ชีวิตให้สนุกแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันค่ะ